ฆราวาสธรรมสี่นะคะ ก็คือ จะประกอบด้วยฆราวาสธรรมประกอบด้วยสองคำก็คือฆราวาสแปลว่าผู้ดำเนินชีวิตในทางโลก ผู้ครองเรือนและธรรม แปลว่าความถูกต้อง ความดีงาม นิสัยดีงาม คุณสมบัติ ข้อปฏิบัติ
ความสำคัญของหลักธรรมสี่ประการนะคะ ที่มีต่อการสร้างตัวนี้ พระพุทธองค์ทรงท้าให้ไปถามผู้รู้ท่านอื่นๆว่ามีสิ่งใดในโลกนี้ที่สร้างเกียรติยศและความเคารพจากผู้อื่น ให้คนเราได้เท่ากับการมีสัจจะหรือไม่มี มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สร้างปัญญาให้คนเราได้เท่ากับการมีธรรมะหรือไม่ มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สร้างทรัพย์สมบัติให้เราได้เท่ากับการมีขันติหรือไม่ มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สร้างหมู่มิตรให้คนเราได้เท่ากับการมีจาคะหรือไม่ค่ะ สัจจะนะคะก็คือความซื่อสัตย์ค่ะ สัจจะในฆราวาสธรรมสี่หมายถึงความซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยกายจริง คือประพฤติด้วยความสุจริตไม่คดโกง ไม่หลอกลวง วาจาจริงคือพูดความจริงและใจจริงคือมีความจริงใจ ลักษณะของสัจจะนะคะคือมีความจริง คือเป็นเรื่องจริง มีความตรงคือประพฤติสุจริตในกายวาจาและใจ มีความแท้คือไม่เหลวไหลไม่ล้อเล่น อานิสงส์ของการมีสัจจะ หนึ่ง เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน และสอง เป็นผู้มีความหนักแน่นมั่นคง และโทษของการขาดสัจจะนะคะ คือหนึ่ง เป็นผู้ไม่มีความรับผิดชอบ และสอง หาความเจริญในหน้าที่การงานไม่ได้ค่ะสองนะคะ ธรรมะ ธรรมะคือการฝึกตนค่ะ และธรรมะในฆราวาสธรรมสี่หมายถึงการฝึกตน ให้มีการปรับปรุงตัวทั้งในด้านจิตใจและการกระทำด้วยปัญญาเพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในหน้าที่การงานหรือสิ่งที่กระทำอยู่นั้น อานิสงส์ของการมีธรรมะนะคะ หนึ่ง เป็นผู้รักการฝึกตนอย่างสม่ำเสมอ และเป็นผู้มีสมาธิมีความรอบคอบค่ะ ส่วนโทษของการขาดธรรมะนะคะ คือเป็นผู้ไม่รู้จักการฝึกฝนตน และเป็นผู้มีโทสะง่ายค่ะ
ต่อมานะคะ ขันติ ขันติคือความอดทน ขันติในฆราวาสธรรมสี่หมายถึงความอดทน อดกลั้นต่อปัญหาอุปสรรค รวมถึงอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาทางใจ อาทิเช่น ความยากลำบากในการงาน คำด่าทอจากผู้อื่น อานิสงส์ของการมีขันติก็คือ อ่า เป็นผู้ไม่มีศัตรู เป็นที่นับหน้าและผู้อื่นให้ความเคารพ โทษของขันติ โทษของการขาดขันตินะคะ ก็คือเป็นผู้มีจิตใจท้อแท้ง่าย ไม่มีความแข็งแรง ทำงานไม่สำเร็จ ปกป้องบริวารไม่ได้ มักมีศัตรูในทุกแห่งค่ะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายเป็นจาคะ จาคะคือการบริจาคความเสียสละ จาคะในฆราวาสธรรมสี่หมายถึงการบริจาคหรือมีความเสียสละจากความสุข และผลประโยชน์ของตน รวมถึงการสละกิเลส ทำให้เป็นผู้มีใจกว้าง รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และพร้อมที่จะเผชิญกับความทุกข์ร่วมกับผู้อื่นค่ะ อานิสงส์ของการมีจาคะก็คือเป็นผู้มีจิตใจเมตตา รู้จักให้ รู้จักการเสียสละ ได้รับสิ่งตอบแทนจากผู้อื่นได้ง่าย ปกครองบริวารได้ง่าย โทษของการขาดจาคะนะคะ ก็คือ เป็นคนมีความตระหนี่ ผู้อื่นติฉินนินทา ไม่มีคนคบหานะคะ ข้อคิดเรื่องฆราวาสธรรมสี่นะคะ ก็คือ ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสธรรมแก่คฤหัสถ์คือธรรมของพระภิกษุ เพราะธรรมของคฤหัสถ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินและบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆ ดังนั้นธรรมของฆราวาสจึงไม่เหมือนกับธรรมของนักบวช พระพุทธเจ้าทรงแสดงฆราวาสธรรมสี่ประการเมื่อฆราวาสธรรมสี่ซึ่งเป็นฆราวาสธรรมที่คฤหัสถ์ควรมีไว้เป็นเครื่องถ่ายทอดจิตใจเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ หากมีฆราวาสธรรมสี่ประการแล้ว ผู้ที่ครองเรือนจะอยู่เย็นเป็นสุขตามฐานะของตน ควบคุมตนได้ดีกว่าคนอื่น สุชาติ อภิชาโต วัดญาณสังวร วรมหาวิหาร แปด นอนสี่ สมาชิกจะมีดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นาย Patthanit Jantedsana เลขที่สิบเอ็ดค่ะ
สอง นางสาวนันทกานต์ สาริบุตร เลขที่ สิบสี่ ค่ะ
สาม นางสาวนุชนาถ นาเตย เลขที่สิบเก้าค่ะ
สี่ นางสาวธนัชพร สุภาเสพ เลขที่ สี่สิบ ค่ะ
ขอจบการ